สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชุมชนคนเกษตรค่ะ โดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร AM 1386 แห่งนี้ค่ะ พบกับดิฉันดาวเรืองทองเชียวมาพร้อมกับคุณธนวัฒน์บุญอนันต์ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับและก็สามารถพบกับเราทั้ง2คนนะครับได้เป็นประจำในทุกวันศุกร์ครับตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 6:25 น.นะครับและสำหรับข่าวแรกที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขับเคลื่อนนโยบายสำคัญเพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาภาคเกษตรครับประกอบไปด้วยการขับเคลื่อนศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมหรือ AIC นะครับซึ่งปัจจุบันนี้มีการตั้งศูนย์ AIC แล้วทั้งสิ้น 77 ศูนย์ครบทั้ง 77 จังหวัดครับโดยศูนย์ AIC นะครับจะทำหน้าที่รวบรวมงานวิจัยและเทคโนโลยีการเกษตรการประดิษฐ์นวัตกรรมรวมทั้งเครื่องจักรกลการเกษตรการแปรรูปการบริหารจัดการครับจากที่สถาบันการศึกษาต่างๆสถาบันการวิจัยต่างๆครับได้พัฒนาขึ้นเข้าสู่ระบบ Innovation Catalog ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับโดยแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานปี 2564 นะครับอยู่ในระหว่างที่ให้ศูนย์ AIC ในจังหวัดนะครับอัปเดตข้อมูล Innovation Catalog ในระบบครับจากนั้นศูนย์ AIC และสพก.นะครับจะทำการถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมการเกษตรให้แก่เกษตรกรครับได้นำความรู้ไปปฏิบัติใช้จริงในพื้นที่แปลงเกษตรทั่วประเทศครับ
ต่อมาคือการขับเคลื่อนกิจกรรมปฏิรูปการสร้างเกษตรมูลค่าสูงค่ะ โดยมีเป้าหมายยกระดับรายได้ภาคการเกษตร อาหารแปรรูปและผลิตภัณฑ์ชีวภาพนะคะ โดยมุ่งเน้นในแปลงใหญ่ทุกแปลงค่ะ และส่งเสริมระบบแปลงใหญ่ที่เป็นนิติบุคคล ให้ครอบคลุมเกษตรกรทุกกลุ่มค่ะ เพื่อให้บรรลุเป้าประสงค์โดยมีอัตราการขยายตัวของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ สาขาเกษตรขยายตัวเฉลี่ยร้อยละ 3.8 ของมูลค่าสินค้าเกษตรแปรรูป เกษตรชีวภาพและเกษตรที่ได้จากเทคโนโลยีสมัยใหม่ อีกทั้งมีการดำเนินการประเมินผลตัวชี้วัด Big Rock เกษตรมูลค่าสูงค่ะ และเร่งจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 นะคะ เป็นแผนหลักที่กำหนดกรอบทิศทางและเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะในการพัฒนาภาคการเกษตรสู่การสร้างเกษตรมูลค่าสูงอย่างบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนค่ะ
ครับและสุดท้ายนะครับคือแนวทางการขับเคลื่อนงานกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรครับซึ่งให้บริการเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแก่เกษตรกรนะครับเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนครับในการใช้จ่ายช่วยเหลือหรือส่งเสริมเกษตรกรครับทั้งนี้นะครับแนวทางการขับเคลื่อนเพื่อมุ่งแก้ไขปัญหาในภาคเกษตรกรนะครับเป็นการทำงานบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วนเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมครับ
ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อมาค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ มีการชูแนวคิดอีสาน Agri Challenge Model ค่ะ เพื่อมุ่งขับเคลื่อนงานเกษตร 5 กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งสิ้น 20 จังหวัดด้วยกันนะคะ โดยมีแนวคิดค่ะ เพื่อที่จะเชื่อมโยง 5 ยุทธศาสตร์ 15 นโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ซึ่งนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ จึงมีการเสนอให้เป็นรูปแบบอีสาน Agri Challenge Model ค่ะ ซึ่งมีแนวทางในการขับเคลื่อนนโยบายดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ตลาดนำการผลิต โดยมุ่งเน้นนะคะ สร้างความเข้มแข็งให้แก่สถาบันเกษตรกรและเศรษฐกิจฐานรากค่ะ รวมทั้งส่งเสริมผู้ประกอบการสตาร์ทอัพและส่งเสริมระบบเกษตรพันธสัญญา 2. เทคโนโลยีเกษตร 4.0 ค่ะ โดยการพัฒนาศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมหรือ AIC นะคะ และพัฒนาระบบโลจิสติกส์ด้านการเกษตรค่ะ 3. ยุทธศาสตร์ 3S ค่ะ โดยยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขัน ส่งเสริมงานวิจัยและพัฒนาเพื่อตอบสนองการพัฒนาภาคการเกษตรของไทยค่ะ 4. บริหารเชิงรุกแบบบูรณาการโมเดล เกษตรพาณิชย์ทันสมัยนะคะ โดยพัฒนาฐานข้อมูล Big Data ค่ะ และการประกันรายได้เกษตรกร และ 5 ค่ะ เกษตรกรรมยั่งยืนนะคะ โดยมุ่งเน้นการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ การบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรม การส่งเสริมศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือสปก.นะคะ ประกันภัยพืชผลให้ความคุ้มครองความเสียหายหรือความสูญเสียต่อพืชผลและส่งเสริมเกษตรกรรมยั่งยืนค่ะ
ใช่ครับและนอกจากนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับยังได้เน้นย้ำแนวทางการดำเนินงานให้แก่เกษตรและสหกรณ์จังหวัดครับและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในระดับภูมิภาคนะครับเพื่อสามารถนำไปถ่ายทอดให้กับเกษตรกรได้อย่างถูกต้องครับซึ่งได้แก่1ครับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ2โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงการตลาดนะครับ3ครับการปฏิรูปการเกษตรมูลค่าสูง4โครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ5การบริหารจัดการช่องทางการตลาดผลไม้ในพื้นที่6ครับการขับเคลื่อนศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมหรือ AIC นะครับและ7ครับการขับเคลื่อนสพก.อย่างเข้มแข็งโดยมุ่งเน้นส่งเสริม Young Smart Farmer ครับและมีการมอบหมายให้ผู้แทนติดตามผลการดำเนินงานในภาคอีสานเพื่อให้การขับเคลื่อนการปฏิบัติงานในโครงการสำคัญต่างๆนั้นนะครับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครับและสำหรับข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ที่เรานำมาฝากกันนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิ้งหรีดและแมลงอีกหลากหลายชนิดครับที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดใหม่ที่น่าสนใจครับและเป็นโปรตีนทางเลือกที่องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ
ค่ะ
FAO นะครับได้ให้การสนับสนุนเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ประเทศและเกษตรกรของไทยซึ่งจากข้อมูลล่าสุดนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับประสบความสำเร็จในการเปิดตลาดที่ประเทศเม็กซิโกครับและกลุ่มบริษัทใหญ่ของญี่ปุ่นครับก็ให้ความสนใจและมีการประสานงานมาเพื่อขอหารือเรื่องการนำเข้าผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดผงของไทยไปยังประเทศญี่ปุ่นครับ
ค่ะ
ซึ่งในประเทศเม็กซิโกนะครับได้ประกาศอนุญาตการนำเข้าผลิตภัณฑ์ผงแป้งจิ้งหรีดจากประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับและขยายขอบข่ายสินค้าที่อนุญาตเพิ่มขึ้นอีก2รายการครับซึ่งได้แก่จิ้งหรีดปรุงสุกและจิ้งหรีดแช่แข็งนะครับโดยได้ประกาศข้อกำหนดด้านสุขอนามัยสัตว์ซึ่งถือว่าเป็นการขับเคลื่อนนโยบายอย่างเป็นรูปธรรม เน้นการผลักดันประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการผลิตสินค้าแมลงของโลกหรือฮับแมลงโลกครับและนอกจากนี้ครับยังมีการผลักดันการเปิดตลาดใหม่และขยายตลาดส่งออกผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดซึ่งที่เม็กซิโกนะครับเป็นตลาดใหม่ที่มีศักยภาพสูงครับชาวเม็กซิกันครับนิยมบริโภคแมลงในรูปแบบที่หลากหลายนะครับและมีอุตสาหกรรมการผลิตและการแปรรูปผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดเป็นจำนวนมากจึงมีความต้องการการนำเข้าจิ้งหรีดเพื่อบริโภคและใช้เป็นวัตถุดิบแปรรูปต่อเนื่องครับซึ่งสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติร่วมกับกรมปศุสัตว์นะครับก็ได้ผลักดันการเปิดตลาดจิ้งหรีดที่เม็กซิโกครับโดยการทำข้อมูลทางเทคนิคและเจรจากับสำนักงานแห่งชาติด้านสุขอนามัยความปลอดภัยและคุณภาพของการเกษตรและอาหารของเม็กซิโกนะครับจนทำให้ประเทศเม็กซิโกนั้นมีความเชื่อมั่นและให้การยอมรับตลอดจนเปิดตลาดอนุญาตการนำเข้าผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดของประเทศไทยครับ
ค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะส่งออกผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดไปยังประเทศเม็กซิโกค่ะจะต้องดำเนินการตามข้อกำหนดดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดจะต้องผลิตจากจิ้งหรีดที่เลี้ยงในฟาร์มที่ได้รับมาตรฐานนะคะการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มจิ้งหรีดค่ะ 2. ต้องมีแหล่งกำเนิดในประเทศไทยค่ะ 3. โรงงานแปรรูปจะต้องผ่านการตรวจสอบรับรองจากปศุสัตว์ว่ามีกระบวนการแปรรูปให้มีความปลอดภัยต่อการบริโภคของมนุษย์ค่ะและมีความสอดคล้องกับกฎระเบียบของเม็กซิโกค่ะ 4. ค่ะก่อนส่งออกจะต้องยื่นขอรับรองสุขอนามัยกับกรมปศุสัตว์ค่ะ 5. สินค้าต้องนำเข้าผ่านด่านที่กำหนดเท่านั้นนะคะการเปิดตลาดผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดไปยังประเทศเม็กซิโกได้ประสบความสำเร็จค่ะถือว่าเป็นก้าวสำคัญของการยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมจิ้งหรีดและแมลงกินได้ของประเทศไทยค่ะเข้าสู่ตลาดมาตรฐานสูงและนำไปสู่การขยายไปในภูมิภาคอเมริกาเหนือต่อไปได้ในอนาคตนะคะ
ครับ
ปัจจุบันค่ะมกอช.ได้ขยายการส่งเสริมให้ความรู้ไปยังเกษตรกรกลุ่มอื่นและเกษตรกรรายย่อยค่ะเพื่อส่งเสริมอาชีพเลี้ยงจิ้งหรีดและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำค่ะและผลกระทบจากภัยแล้งและการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ท่านใดที่สนใจจะส่งออกไปยังประเทศเม็กซิโกค่ะสามารถขอรับรองมาตรฐานฟาร์มและขอใบรับรองสุขอนามัยได้ที่สำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์ค่ะและสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกรมปศุสัตว์หรือสอบถามข้อมูลกฎระเบียบการนำเข้าจิ้งหรีดของเม็กซิโกได้ที่กองนโยบายมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารค่ะสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติค่ะ
ครับและทั้งหมดนั้นก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการเกษตรของรอบสัปดาห์นี้ที่เรานำมาฝากกันนะครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่กลับมาต่อช่วงหน้ากับเกษตรอินไซต์อีกสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
จากหยดน้ำหยดเล็กๆรวมเป็นสายน้ำแห่งชีวิต ให้ผลผลิต ให้ความสุขสันต์ให้ประโยชน์กับแผ่นดิน ให้ทำกินได้ทุกวัน มาช่วยกันรักษาและดูแล
ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงเกษตรอินไซต์นะครับ ถ้าหากพูดถึงภารกิจต่างๆของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับ ที่ช่วยเหลือในภาคการเกษตรซึ่งมีการปฏิบัติภารกิจมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการมานะครับ ซึ่งณตอนนี้มีภารกิจใดบ้างนั้น เราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ภารกิจหลักในการตั้งหน่วยในช่วงนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นการครอบคลุมภารกิจทั้งหมดของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเลยก็ว่าได้เพราะว่าเรามีทั้งภัยแล้งแล้วก็ภัยพิบัติในภารกิจของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรที่เราเข้าไปดูแลเนี่ยในเรื่องของการดับไฟป่าหรือเรื่องฝุ่นละอองเนี่ยจะแบ่งเป็น2ลักษณะอันแรกก็คือของไฟป่าเนี่ยเราจะใช้การดับไฟป่าโดยตรงก็คือใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยตักน้ำแล้วขึ้นไปดับไฟป่าอันนี้เป็นภารกิจที่เราดำเนินการร่วมกับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็กองทัพภาคที่3ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มเปิดหน่วยนะคะเราก็มีการที่จะใช้เฮลิคอปเตอร์ตักน้ำจากแหล่งน้ำที่ใกล้เคียงเนี่ยขึ้นไปดับไฟป่าที่เชียงใหม่แล้วก็ที่ลำพูนนะคะ2จังหวัดนี้เนี่ยรวมทั้งหมดเป็นจำนวนวันคือ15วันนะคะ222เที่ยวบินที่เราทำก็ไม่น้อยเลยนะคะก็วันหนึ่งก็บางวันก็10กว่าเที่ยวบางวันก็20กว่าเที่ยวประมาณ 111,000 ลิตรนะคะการทำแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยลดการที่จะลุกลามของไฟป่านะจุดๆเพราะมันต้องทำเป็นจุดนะคะแล้วทำให้ทีมที่จะเข้าไปดับไฟป่าหลังจากนั้นเนี่ยสามารถเข้าไปทำงานได้ถ้าไม่มีการตักน้ำลงไปก่อนเนี่ยทีมดับไฟจะเข้าไปไม่ถึงเนื่องจากไฟจะโหมแรงมากนะคะส่วนอีกอันนึงก็คือเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อจะทำฝนในการที่จะเพิ่มความชื้นให้กับผืนป่าแล้วก็ช่วยลดปัญหาหมอกควันอันนั้นเราก็มีการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ทั้งหมดก็มีทั้งหมด11วันนะคะ38เที่ยวบินตรงส่วนนี้เราสามารถที่จะช่วยบรรเทาปัญหาไฟป่าหมอกควันนะจุดตรงนี้ได้ถึง7จังหวัดภาคเหนือนะคะอันนั้นก็เป็นภารกิจที่เราดำเนินการในเรื่องของไฟป่าหมอกควันนะคะส่วนที่เป็นปัญหาหลักอีกอันหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรก็คือเรื่องของภัยแล้งก็มีความรุนแรงมากขึ้นนะคะเพราะช่วงนี้ก็จะมีพืชที่ปลูกอยู่เดิมคือพวกไม้ผลต่างๆที่ต้องการน้ำนะคะก็มีพืชที่เริ่มปลูกใหม่ที่ต้องการน้ำเพราะว่าน้ำต้นทุนที่เคยมีอยู่เนี่ยก็เริ่มจะแห้งขอดลงไปที่เขาใช้น้ำตามธรรมชาตินะคะในส่วนนี้ทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเองเราก็มีการปฏิบัติการฝนหลวงที่จะไปช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่เกษตรจากการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยแม้กระทั่งตั้งแต่กุมภาพันธ์มาถึงณวันนี้อาจจะประมาณ40กว่าวันนะคะเราก็ยังทำฝนไปได้ถึง37วันที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่เกษตรได้ถึง37จังหวัดพื้นที่ที่รับประโยชน์นี่ก็อยู่ 53 7 ล้านไร่นะคะก็นับว่าเป็นพื้นที่ที่มากพอสมควรนะคะการที่เราเข้าไปช่วยเหลือพื้นที่น้องเกษตรกรในส่วนนี้เนี่ยปริมาณฝนที่ลงมาเนี่ยมันอาจจะไม่มากนักเนื่องจากในช่วงนี้สภาพอากาศยังไม่ได้เอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติการฝนหลวงมากนักแต่ว่าเราก็พยายามจะช่วงชิงสภาพอากาศถ้าวันไหนเราทำฝนได้เราก็จะทำอีกส่วนหนึ่งที่เราได้ทำงานในเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวงคือทำงานร่วมกับกรมชลประทานนะคะที่จะเข้าไปช่วยเพิ่มน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนและก็อ่างเก็บน้ำนะคะที่ผ่านมาตั้งแต่1 กุมภาพันธ์ก็มีการเข้าไปเติมน้ำให้กับเขื่อนต่างๆเนี่ยถึง 32 แห่งนะคะเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ 14 แห่งแล้วก็เป็นเขื่อนขนาดกลาง 18 แห่งนะคะที่เข้าไปช่วยเพิ่มน้ำต้นทุนแต่ก็ยังต้องทำงานกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าตอนนี้ปริมาณน้ำใช้การในเขื่อนหลักๆเนี่ยก็ยังน้อยกว่า 30% อีกอันหนึ่งที่เป็นที่น่าสนใจเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบคือเรื่องของการยับยั้งพายุลูกเห็บคือลูกเห็บเนี่ยจะทำความเสียหายให้กับพื้นที่ของบ้านเรือนแล้วก็พื้นที่เกษตรนะคะแล้วทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเองเนี่ยเราก็ใช้น้อมนำเอาตำราฝนหลวงพระราชทานซึ่งมีขั้นตอนหนึ่งในการที่จะทำฝนเมฆเย็นเนี่ยเข้าไปช่วยในการที่จะป้องกันความเสียหายจากลูกเห็บก็คือเราใช้เครื่องบินปรับความดันเนี่ยบินขึ้นไปที่ระดับสูงแล้วก็เราก็ใช้สารที่เรียกว่า silver iodide เนี่ยยิงที่ยอดเมฆเพื่อให้ยอดเมฆเนี่ยยุบตัวลงไม่เป็นลูกเห็บตกลงมาทำความเสียหายให้กับพี่น้องเกษตรกรหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงนะคะจากเดิมเนี่ย11 หน่วยเราก็เพิ่มมาเป็น 13 หน่วยโดยที่ภาคเหนือเนี่ยก็จะอยู่ที่เชียงใหม่ตากแล้วก็พิษณุโลกทางภาคกลางก็จะอยู่ที่ลพบุรีแล้วก็กาญจนบุรีนะคะภาคตะวันออกอยู่ที่จันทบุรีนะคะทางภาคอีสานเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่นิดนึงก็จะมีหลายหน่วยก็จะมีหน่วยอุดรหน่วยบุรีรัมย์แล้วก็อุบลราชธานีส่วนภาคใต้เนี่ยจะเพิ่มเป็น3หน่วยนะคะจากเดิม2ก็จะเป็น3จะอยู่ที่สุราษฎร์ธานีหัวหินแล้วก็ที่สงขลาเราเพิ่มหน่วยที่สงขลาด้วยเพื่อที่จะไปดูแลทางส่วนของทางใต้ของภาคใต้นะคะนี่ก็เป็นภารกิจที่ทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเองเนี่ยเราได้ดำเนินการในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เราเปิดหน่วยคือ1 กุมภาพันธ์ก็ต้องขอเรียนว่าในการทำงานครั้งนี้เนี่ยเราได้รับความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนอย่างที่ได้เรียนให้ทราบว่าเราทำงานใกล้ชิดกับทางกรมชลประทานนะคะเราได้รับข้อมูลสนับสนุนจากสทนช.ทางกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานพี่น้องของเราก็คือทางเหล่าทัพคือกองทัพอากาศกับกองทัพบกนะคะที่สนับสนุนในเรื่องของอากาศยานแล้วก็เจ้าหน้าที่ประจำอากาศยานต่างๆทำให้เราสามารถที่จะช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนได้มากขึ้นค่ะ
จากตลอดระยะเวลาการทำงานที่ผ่านมานะครับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรครับสามารถช่วยลดปัญหาหมอกควันและไฟป่าในภาคเหนือบรรเทาปัญหาภัยแล้งครับโดยการสร้างฝนเทียมได้ถึง37จังหวัดนะครับและสุดท้ายครับคือการใช้เครื่องบินปรับความดันเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาพายุลูกเห็บครับบรรเทาความทุกข์ร้อนของเกษตรกรไทยได้อย่างมากมายและทั้งหมดนั้นครับคือภาพรวมภารกิจของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรครับสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่กลับมาต่อกับช่วงหน้าสารพันสาระอีกสักครู่เดียวครับ
พี่ลงทำอะไรอ่ะ
ทำนา
แล้วนั่นอะไรอ่ะ
อ๋อเล่นลูกอ่ะ
พี่รงมีวิธีทำนาที่ต่างไปจากเดิม พี่ปุ๊กเองก็เช่นกัน เลี้ยงกุ้งให้ได้ราคาดีต้องรู้จักวิเคราะห์น้ำ ส่วนน้าชำแกเลี้ยงไก่ด้วยวิธีใหม่ ไม่ปล่อยตามมีตามเกิด จนไก่ของแกเป็นที่ยอมรับ เพื่อเป็นผู้นำด้านการเกษตร เกษตรกรไทยต้องมุ่งสู่การผลิตด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็น Smart Farmer โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กลับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะในช่วงสารพันสาระค่ะจากที่เราได้เล่าข่าวไปในช่วงแรกนะคะว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้กับเกษตรกรและประชาชนทั่วไปค่ะซึ่งอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจค่ะก็คือการเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะในประเทศไทยค่ะจะพบเห็นการบริโภคแมลงทอดกันได้โดยทั่วไปนะคะโดยเฉพาะจิ้งหรีดค่ะเนื่องจากเป็นอาหารที่มีโปรตีนและไขมันสูงมีราคาถูกและสามารถหารับประทานได้ง่ายในท้องถิ่นนะคะเราจะเห็นการจำหน่ายจิ้งหรีดทั้งในรูปแบบสดแช่แข็งรวมถึงการนำไปแปรรูปการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดนั้นก็ใช้ต้นทุนไม่มากค่ะและยังเป็นที่ต้องการของตลาดอีกด้วยค่ะซึ่งผู้เพาะเลี้ยงจิ้งหรีดนั้นค่ะจำเป็นต้องมีการจัดการในเรื่องของคุณภาพให้ได้มาตรฐาน GAP ค่ะเพื่อสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้นะคะ
ครับและสำหรับการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มจิ้งหรีดนะครับจะต้องผ่านการตรวจประเมินตามข้อกำหนดมกส 8202 เสียก่อนครับซึ่งข้อกำหนดที่ว่านั้นก็จะประกอบไปด้วย 1 ครับองค์ประกอบฟาร์มแม้ว่าจิ้งหรีดครับจะเป็นแมลงขนาดเล็กแต่การทำโรงเรือนสำหรับจิ้งหรีดนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับเพราะว่าจิ้งหรีดนั้นเป็นสัตว์ที่บอบบางอ่อนไหวง่ายดังนั้นโรงเรือนควรจะมีความโปร่งอากาศสามารถถ่ายเทได้สะดวกครับมีโครงสร้างที่แข็งแรงมีหลังคากันแดดกันฝนสามารถบำรุงรักษาและทำความสะอาดได้ง่ายนะครับต่อมาครับต้องไม่ตั้งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่อการปนเปื้อนครับที่อาจจะเป็นอันตรายต่อจิ้งหรีดได้ครับอย่างเช่นไม่ตั้งอยู่ใกล้แหล่งขยะไม่ตั้งอยู่ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมนะครับไม่ตั้งอยู่ในพื้นที่ลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมขังมีการคมนาคมที่สะดวกสำหรับการขนส่งอาหารและอุปกรณ์ต่างๆสำหรับการเลี้ยงจิ้งหรีดครับบ่อเลี้ยงจะต้องทำด้วยวัสดุที่แข็งแรงทนทานไม่ให้จิ้งหรีดนั้นสามารถกัดแทะได้นะครับลักษณะโดยรวมของฟาร์มจิ้งหรีดนะครับจะต้องเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับขนาดและจำนวนบ่อครับควรมีระยะห่างของแต่ละบ่อเพื่อให้สะดวกในการทำงานนะครับควรมีตาข่ายล้อมรอบบริเวณฟาร์มและพื้นที่เลี้ยงครับเพื่อป้องกันการเข้าออกของคนหรือศัตรูของจิ้งหรีดนะครับต้องมีการวางผังฟาร์มและการจัดพื้นที่เป็นสัดส่วนอย่างชัดเจนครับและในกรณีที่เลี้ยงแบบฟาร์มเปิดครับอาจจะทำร่องน้ำล้อมรอบบ่อครับเพื่อป้องกันมดที่จะมาทำร้ายตัวอ่อนหรือจะมากินอาหารจิ้งหรีดได้ครับ
2. การจัดการฟาร์มจำเป็นจะต้องมีคู่มือการปฏิบัติงานประจำฟาร์มนะคะที่แสดงรายละเอียดการปฏิบัติงานที่สำคัญต่างๆค่ะภายในฟาร์มต่อมาค่ะคือต้องมีการคัดเลือกพันธุ์จิ้งหรีดที่นิยมเลี้ยงค่ะเพื่อการบริโภคอย่างเช่นพันธุ์ทองแดงลายและพันธุ์ทองดำค่ะต้องคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีคุณภาพมีขนาดและความสมบูรณ์ค่ะควรมีการผสมข้ามบ่อเลี้ยงเพื่อป้องกันเลือดชิดค่ะและจะต้องมีการจดบันทึกที่มาของพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์อีกด้วยค่ะ ก่อนนำจิ้งหรีดลงบ่อค่ะจะต้องมีการตรวจสอบกำจัดสิ่งแปลกปลอมค่ะและทำความสะอาดบ่อก่อนทุกครั้งนะคะวัสดุสำหรับให้จิ้งหรีดหลบซ่อนค่ะจะต้องสะอาดอยู่ในสภาพที่สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาได้ค่ะหากมีการนำวัสดุหลบซ่อนกลับมาใช้ซ้ำค่ะจะต้องทำความสะอาดภาชนะหรือวัสดุที่ใช้รองไข่เช่นแกลบเผาขุยมะพร้าวจะต้องผ่านการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อก่อนนำมาใช้นะคะหลังจากจิ้งหรีดวางไข่บนภาชนะแล้วควรแยกพื้นที่บ่มไข่และพื้นที่บ่อเลี้ยงให้ชัดเจนค่ะก่อนการเก็บจิ้งหรีดควรนำถาดน้ำถาดอาหารออกจากบ่อเลี้ยงค่ะเคาะแผงไข่เพื่อขจัดมูลและฝุ่นนะคะเขย่าแผงไข่ลงบนภาชนะรองรับค่ะช้อนจิ้งหรีดที่เหลือค่ะใส่ภาชนะบรรจุที่สะอาดการเก็บจิ้งหรีดเพื่อจำหน่ายนั้นจะต้องพิจารณาจิ้งหรีดที่มีอายุเหมาะสมตามแต่ละพันธุ์ค่ะควรเก็บจิ้งหรีดให้หมดบ่อเพื่อสะดวกในการทำความสะอาดและเตรียมบ่อสำหรับจิ้งหรีดในรุ่นต่อไปได้ค่ะ
ใช่ครับ ต่อมานะครับคือการจัดการน้ำและอาหารของจิ้งหรีดครับ หากเป็นอาหารสำเร็จรูปครับ ภาชนะจะต้องไม่ฉีกขาดแตกชำรุดหรือหมดอายุนะครับ ควรเก็บตัวอย่างอาหารไปวิเคราะห์ครับ กรณีเป็นพืชอาหารอย่างเช่นพวกใบไม้หญ้าผักหรือผลไม้ จะต้องไม่เน่าเสียและมีกลิ่นที่ปกตินะครับ และจะต้องทราบที่มาของแหล่งอาหารเพื่อป้องกันการเกิดสารพิษตกค้างนะครับสำหรับแหล่งน้ำที่ใช้ในฟาร์มนะครับก็จะต้องสะอาดมีปริมาณเพียงพอตลอดช่วงการเลี้ยงจิ้งหรีดครับภาชนะที่ใช้บรรจุน้ำจะต้องสะอาดไม่ชำรุดมีขนาดที่เหมาะสมกับจำนวนและอายุของจิ้งหรีดนะครับควรมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อภาชนะระหว่างการเลี้ยงครับสำหรับการเก็บรักษาวัตถุดิบและอาหารที่ผสมแล้วครับต้องเก็บในวัสดุที่มีส่วนปิดมิดชิดมีวัสดุรองด้านล่างเพื่อให้อากาศนั้นถ่ายเทได้สะดวกครับจัดวางอาหารตามวันเดือนปีที่ผลิตนะครับมีการทำสัญลักษณ์ให้ชัดเจนเพื่อการนำไปใช้ตามลำดับครับไม่ให้มีอาหารตกค้างสุดท้ายครับคือจะต้องจัดเก็บไว้ในสถานที่ที่เหมาะสมสะอาดแห้งมีอากาศระบายได้ดีครับสามารถป้องกันแมลงหรือสัตว์ต่างๆมารบกวนได้และป้องกันการปนเปื้อนต่างๆที่จะทำให้อาหารนั้นเสื่อมคุณภาพลงได้ครับโรงเรือนควรจะต้องมีการทำความสะอาดอย่างถูกสุขลักษณะครับรวมไปถึงการดูแลรักษาอุปกรณ์ต่างๆจะต้องมีการฆ่าเชื้ออย่างสม่ำเสมอนะครับจัดเก็บอาหารที่ตกค้างภายในบ่อครับหากมีการใช้สารเคมีหรือยาฆ่าเชื้อครับจะต้องใช้ยาที่ขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์และใช้ตามที่ฉลากแนะนำเท่านั้นครับส่วนตัวบุคคลที่เลี้ยงนะครับก็จะต้องมีความรู้ครับและได้รับการฝึกอบรมการเลี้ยงจิ้งหรีดอย่างถูกต้องและต่อเนื่องสำหรับผู้ที่มีอาการป่วยในระบบทางเดินหายใจและทางเดินอาหารอย่างเช่นไอเจ็บคอท้องร่วงอาเจียนหรือมีไข้นะครับห้ามเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่โดยเด็ดขาดครับ
สำหรับสุขภาพของจิ้งหรีดนะคะจะต้องมีการป้องกันและควบคุมโรคค่ะโดยการทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องมือและตัวบุคคลก่อนเข้าและออกฟาร์มทุกครั้งค่ะรวมไปถึงมีการจดบันทึกการเข้าออกอย่างเสมอค่ะต้องมีแผนควบคุมและกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้ามาในโรงเรือนค่ะรวมทั้งต้องมีการกำจัดซากของจิ้งหรีดที่ตายด้วยวิธีที่เหมาะสมในบริเวณกำจัดซากค่ะการบำบัดโรคการวินิจฉัยโรคการใช้ยาการหยุดยา การออกใบสั่งยาค่ะ ยังต้องอยู่ในความควบคุมดูแลของสัตวแพทย์เท่านั้นนะคะ
ครับ
สำหรับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ต้องมีการกำจัดของเสียและมูลจิ้งหรีดด้วยวิธีการที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะค่ะ โดยแยกประเภทของขยะต่างๆให้ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล กรณีที่มีการปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ ให้บำบัดน้ำอย่างถูกต้องก่อนปล่อยสู่ภายนอกค่ะ หากเกิดโรคระบาดภายในฟาร์มจะต้องบำบัดน้ำเสียภายในตามวิธีที่เหมาะสมก่อนปล่อยค่ะ เพื่อไม่ให้เชื้อเกิดการแพร่กระจายค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ คือจะต้องมีการบันทึกข้อมูลค่ะ เพื่อเป็นหลักฐานในการทำงานแต่ละขั้นตอนว่าถูกต้องตามวิธีปฏิบัติที่กำหนดไว้หรือไม่ ประกอบไว้ด้วยข้อมูลบุคลากร เช่น ข้อมูลการอบรม หรือข้อมูลการตรวจสุขภาพประจำปี การบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับการจัดการด้านการผลิต เช่น ข้อมูลการให้อาหาร น้ำ การจัดการฟาร์ม และผลผลิตค่ะ สุดท้ายคือต้องบันทึกข้อมูลการควบคุมและบำบัดโรคต่างๆค่ะ และให้เก็บรักษาไว้นะคะ อย่างน้อย 3 ปีค่ะ เพื่อให้สามารถนำมาตรวจสอบย้อนกลับได้นะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะ คือการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มจิ้งหรีดค่ะ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับและสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำสาระดีๆหรือต้องการที่จะติชมรายการนะครับก็สามารถเขียนจดหมายหรือส่งไปรษณียบัตรครับมาหาเราได้ที่รายการชุมชนคนเกษตรครับสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับเลขที่3ถนนราชดำเนินนอกเขตพระนครกรุงเทพ10200นะครับหรือติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ022812505และอีกหนึ่งช่องทางครับคือทางเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ www.moac.go.th ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับฟังเราทั้งสองคนมาโดยตลอดค่ะ พบกันใหม่ทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ค่ะ ตอนนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ